ทาโกยากินะคะ กินไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษ เดี๋ยวโจ้จะมาชิมให้ดูนะคะ อ่า นี่คือทาโกยากินะคะ ร้านตรงสี่แยกบ้านแขก เดี๋ยวโจ้จะชิมและบอกว่าเป็นยังไง นี่คือหนึ่งลูก ลูกนี้เรียกว่าอะไรคะ ไหนวางก่อน ทำท่ายังไง ทำท่าให้ดู อันนี้คือปลาหมึกนะคะ ถ้าปลาหมึก อ่ะ จิ้มกิน อ่า จิ้มซอส แล้วก็มาชุบสาหร่าย น้ำ อือหือ เต็มคำ เป็นยังไง เยี่ยมเลยเหรอ มันคืออะไรในนั้นมีอะไรบ้าง ในเนี้ยมีอะไรบ้าง ไหนทำท่าให้ดู อุ้ย
ไม่มีช้อนกินลูก
อะไรอันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ หรือน้ำ อันไหน อันไหนที่อันนี้ อันไหน อันไหนที่อันนี้ ครับ